สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตังอีกแล้วนะครับ Techhangout ทุกคนก็อาจจะแปลกใจนะที่เห็นตังอยู่แต่ในสตูแล้ววันนี้มานั่งอยู่ในรถเนี่ยจะไปไหนกัน ก็ตอนนี้ตังกำลังไปเขาใหญ่กันนะครับผมไปถ่ายงานที่เขาใหญ่ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ้ยถือโอกาสทำคลิปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า และคนที่จะสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลในนั่งอยู่ข้างๆผมเลย ก็แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีครับผมนายนะครับจาก Techhangout นะครับ
เออ
แน่นอนว่าวันนี้เราก็มาขับรถอยู่กับตังข้างๆนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาอยู่กับรถรุ่นใหม่แต่เราจะไม่ได้มารีวิวคันนี้
อือฮึ อ่า
เพราะว่าเขาจะมาสัมภาษณ์ผมนั่นแหละ
ใช่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันส่วนเรื่องรถก็รอไปติดตามนายอีกทีนะครับทุกคน
ครับผม
ก็เริ่มเลยแล้วกันขอถามประวัติส่วนตัวนายหน่อย ว่านายเนี่ยเรียนจบอะไรมา
ก็จริงๆถ้าบอกไปก็อาจจะคนอาจตกใจเพราะว่าจริงๆอ่ะผมเรียนสถาปัตย์ที่ธรรมศาสตร์มา
สถาปัตย์
ใช่
<laughs>
คือมันคนละแนวเลย
เออ
ก็แบบคือเท่าที่ลองมาคือเหมือนไปฝึกงานไปทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว
อือฮึ
แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะทั้งเรื่องของความกดดันการทำงานต่างๆ
อืม
ก็เลยแบบหางานอื่นและตอนนั้นก็ทำ Techhangout อยู่แล้วที่ทำเป็นรีวิวมือถือก็เลยแบบเปลี่ยนสายมาทำด้านนี้เต็มที่เลย
อือฮึ อ๋อก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนนายจบสถาปัตย์ส่วนผมจบวิศวะมา
ใช่
สุดท้ายมานั่งคู่กันเออ
แต่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกนั้นเลย
ก็ประมาณนั้นไป เออไม่ได้ไปทำงานเกี่ยวกับพวกนั้นเลย ก็เดี๋ยวเรามาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ก็จะถามนายว่าทำไมนายถึงชอบรถถึงมารีวิวรถ
อันเนี้ยคือมันเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อื
ที่บ้านก็
ม
ส่วนตัวพ่อก็แบบเล่นรถอยู่แล้วแต่เป็นรถพวก SUV รถลุยก็พาชอบพาไปเที่ยวขึ้นเขาอะไรเงี้ยแล้วชอบให้ลองขับอยู่เรื่อยๆ
อืม อ๋อ
ก็เลยชอบตั้งแต่เด็กแล้วถ่ายรูปรถสะสมรถโมเดลอย่างเงี้ยก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เอ อ ขับโมเดลที่บ้านก็มีจี๊ปขับจี๊ป
ใช่ใช่เออ ก็แบบเหมือนมันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
แล้วก็เพิ่งมาได้ทำสิ่งที่ชอบตอนหลังๆอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เขาค่อนข้างมาตรงสายนะทุกคนต้องบอกเลยว่านายเป็นคนที่โชคดีมากนะ
ใช่
คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็ประมาณนี้สำหรับคำถามแรก งั้นเราไปคำถามต่อไปเลยดีกว่า แบบเร็วๆ ก็คือถ้านายจะรีวิวรถแต่ละคันเนี่ย เราต้องทำเรื่องยังไงบ้าง ถ้าสมมุติแบบว่าได้ขั้นตอนตั้งแต่การไปขอรถจากแบรนด์ต่างๆเลยเนี่ย ถ้าพูดได้ก็อยากให้บอกทุกคนหน่อย
ขั้นตอนเหรอถ้าพูดตั้งแต่เริ่มช่องเลยไหม
อ่ะเริ่มช่องเลยก็ได้อ่ะ
คือตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะเพิ่งเริ่มของฝั่ง auto เนาะอาจจะ
อืม
ยากในเรื่องของการขอเอารถมารีวิว
อือฮึ
คือด้วยอาจจะด้วยยอด sub ด้วยอะไรเขาอาจจะไม่รู้จักอาจจะยากนิดนึงก็อาจจะต้องรอส่วนตัวถ้าเริ่มได้อะเริ่มจากการรีวิวรถตัวเองก่อน
อืม อืม อ่า
เออเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพื่อแบบได้ลองว่าควรรีวิวยังไงแนวไหนแล้วก็เป็นตัวอย่างให้เขาดูได้
อืม อ่าก็เหมือนสร้างผลงานตัวเองไปก่อนจากสิ่งที่เรามี
ใช่อ่า แล้วค่อยไปติดต่อแบรนด์ไปลองคุยกับเขาว่าเอ้ยเราอยากทำคลิปแบบนี้แบบนี้
อืมก็ถ้าเขาสนใจในตัวเราเขาก็จะจ้างเราแบบทุกวันนี้นะครับทุกคนก็ดูไว้นะน้อง
อ่า ก็แบบตั้งแต่แรกๆเลยก็อาจจะเป็นอย่างตอนนั้น นิสสันนี่เขาเป็นคนจ้างแบรนด์แรกเลยก็คือ
โอ้โห
ต้องขอบคุณมากๆเลยครับตอนนั้นคือเป็นรถไฟฟ้านิสสันลีฟนะแล้วก็ให้เราไปลองขับลองทำก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ทำสายนี้ได้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจนแบบมาถึงตอนเนี้ย
อืม อืม อืม
ก็เลยแบบลองทำไปเรื่อย
เพราะตอนแรกอะนายจะทำพวกมือถืออะไรเป็นหลักนะ
ๆใช่ก็ทำอยู่ช่อง Techhangout เป็นหลัก
อืม
สายไอที
แต่ตอนนี้ก็เบนมาทางนี้แทบจะเต็มตัวแล้ว
<laughs> ใช่ก็เจอกันบ่อยๆ
แต่ทางมือถือก็ยังเข้าได้อยู่นะครับ ก็ต่อไปเลยจะรีวิวทั้งทีเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง พวกรายละเอียด production ต่างๆเนี่ยนายจะเตรียมตัวยังไงบ้าง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะนั่งในรถบ้าง อาจจะแคบๆหรืออาจจะต้องไปหาสถานที่ข้างนอกเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่า ใช่ใช่ ก็อันเนี้ยจริงๆมันก็มีอุปกรณ์ก็เกี่ยวนะฮะแล้วก็ทีมงานก็เกี่ยวด้วยก็มีทีมผมก็จะมีอิงที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยกำลังตัดกันอยู่เนี่ย
อืม อ่ะ เลียวๆเลยทุกคน
<laughs> ก็จะมีแบบทีมงานมาช่วยถ่ายช่วยตัดอย่างเงี้ยครับก็เรื่องอุปกรณ์ก็จะมีพวกกล้องหลักๆมี GoPro ไว้ถ่ายในรถมีไมค์ไร้สายพวกนี้ครับ
อืม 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 อืม
แต่จริงๆคืออยากแนะนำว่า อยากเน้นคอนเทนต์เป็นหลักก่อนนะใครที่เริ่มต้นนะ
อืม
อุปกรณ์นะไม่สำคัญหรอกอยู่ที่คอนเทนต์เรา
อืม
จะใช้มือถือถ่ายก็ได้ต้องบอกตรงว่าช่วงแรกที่ผมกับอิงถ่ายอ่ะ
อืม
ก็ใช้มือถือ iPhone ก็มี
อ๋อ
ถ่ายใช้กล้องหน้า iPhone ติดแทน GoPro ไปเลย
เออเนี่ยนะทุกคนก็
ง่ายๆ ใช่
ถ้าจะทำเนี่ยนายเขาก็บอกว่าให้เราไปที่คอนเทนต์ก่อนคือถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอุปกรณ์มันไม่ใช่ปัญหาเว้ยทุกคนจริงๆเราอาจจะเริ่มจากเอามือถือมาถ่ายเพื่อเอาไปลงคลิปก่อนก็ได้แล้วเพื่อแบบถ้าสมมุติเรามีการจ้างเข้ามาอะไรพวกนี้เข้ามาเนี่ยเราก็ค่อยขยับ production ของเราเข้าไปใช่ไหม
ใช่ คือเอาที่เรามีก่อนเอาสมมติเอาไมค์ธรรมดาก่อนก็ได้ไม่ต้องไร้สายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเริ่มต้นที่แบบไม่ต้องเจ็บตัวเยอะ
อืม อืม อืม
ลองดูก่อนเน้นคอนเทนต์ว่ามุมกล้องเป็นยังไงถ่ายแบบไหนพูดยังไง
อืม อืม
อันเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก
โอ้อันนี้ก็ต้องเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างดีเลยนะทุกคนก็แบบทุกคนอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยจะทำคลิปจะมีคนจ้างอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีราคาไหมหรือต้องใช้หลายอย่างไหมจริงๆมันเน้นไปที่คอนเทนต์เนาะ
แล้วค่อยๆปรับ ใช่ อืม ใช่
กับความเป็นตัวเองเนาะไลฟ์สไตล์อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
ก็มากันที่คำถามต่อไปนะครับคนอาจจะสงสัยนะว่ารถแต่ละประเภทเนี่ยแต่ละราคาเนี่ยเราจะต้องทำคลิปเนี่ยต่างกันไหม
อืม
จะรีวิวยังไงมันต่างกันหรือเปล่าเออ
อันนี้ถือว่าสำคัญนะเพราะว่าสมมติถ้าพูดง่ายๆตอนนี้เราอยู่ใน
อืม
S Class
อืม
กับถ้าเราไปรีวิวพวก Eco Car
อืม
ถ้าเราไปรีวิว S Class พูดเรื่องประหยัดน้ำมันพูดเรื่องความสะดวกสบายในคนขับอาจจะไม่ตอบโจทย์
อืม อ่า
อย่างเช่นไปขับ Eco Car แต่พูดเรื่องแบบการนั่งข้างหลังสบายไหมมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เราต้องดูว่าแต่รถราคาเนี่ยเขาเน้นจุดไหนกลุ่มลูกค้าแบบไหนคือสมมติเราขับ
อืม อืม อื ม
SUPERCAR มาพูดเรื่องอัตราสิ้นเปลืองอ้าวก็ไม่ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องแบบดูว่ารถที่เราขับเนี่ยลูกค้าแบบไหนกลุ่มไหนที่เขาจะซื้อเราก็พูดจุดนั้นใช่อย่างเช่นเราขับ
อ่ามันเด่นเรื่องไหน อืม
S Class อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเน้นไปที่เบาะหลัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบแต่รุ่นแต่ละคันเราต้องศึกษาก่อนว่าเขาอะทำมาเพื่อขายอะไรยังไง
อ่
อันนี้เป็นจุดหลักเลยที่ต้องสำคัญ
ก็ อืม ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็แต่ละรถแต่ละราคาเนี่ยมันไม่เหมือนกันจุดเด่นของแต่ละรถเนี่ยไม่เหมือนกันเราก็จะเน้นไปที่รถนั้นๆเพื่อรีวิวให้ตรงจุดจริงๆนี่ก็จะเป็นสไตล์การทำงานของนายนะครับ
ใช่ ใช่
สำหรับในหัวข้อนี้ก็มาที่3คำถามสุดท้ายนะครับสิ่งที่ชอบหรือข้อดีจากการที่เราเนี่ยได้เป็นนักรีวิวรถเนี่ยนายพอจะบอกได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
ถ้าสิ่งที่ชอบจริงๆก็คือได้ทำตามความฝันแหละก็คือ
เนี่ยตรงจุด
ได้ลองขับรถหลากหลายรุ่นที่เราอาจจะไม่คงไม่มีตังค์ซื้อเปลี่ยนทุกอาทิตย์หรอก
อืมจริง
อันเนี้ยเป็นข้อดีหลักๆเลยคือได้ขับทั้งรถราคาไม่เริ่มต้นเท่าไหร่หรือว่าจนราคาหลักสิบล้าน
อืม
ก็ได้หมดอันเนี้ยเป็นข้อดีหลักๆเลยรวมถึงในเรื่องของการที่เราได้ลองแล้วก็ได้เล่าอธิบายข้อดีข้อเสียให้กับคนที่ไปซื้อจริงๆอันเนี้ยคือมีคนซื้อตามที่ผมรีวิวไปหลายคันเหมือนกัน
อื ม เอ้ย
อย่างเช่นพี่เขาก็ซื้อแบบตัว RS3 อะไรเงี้ย S3 ตัวแพงๆเงี้ยซึ่งบางทีรถพวกเนี้ยพวกโชว์รูมเขาไม่มีให้
อืม
test drive
อืม
เราอ่ะเป็นคนสำคัญที่ต้องเล่าว่าเอ้ยคันเนี้ยมันจะตอบโจทย์เขาไหม
อืม
ข้อดีข้อเสียของเขาที่จะเจอเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งบางคันอาจจะหาขับไม่ได้แบบ Ferrari จะไปลองขับก็ยาก
อ่าใช่ ใช่ใช่
หรือว่าพวก AUDI ตัวแรงๆ AMG อย่างเงี้ยมันก็ไม่มี ในจุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยที่ผมมองว่ามันน่าเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชมคลิปของเราได้
อ่าก็อารมณ์ว่า
ซึ่งน่าจะส่งผลได้ดี
เราเป็นตัวกลางอะเนาะที่จะสื่อให้ถึงทุกคนนี่ก็เป็นทั้งข้อดีของทุกคนแล้วก็ข้อดีของนายก็ได้ลองรถหลายๆรูปแบบเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบเอามาพูดให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นกับรถที่นายเขารีวิวนะครับทุกคนมาต่อกันที่คำถามต่อไปแต่นี้ถ้าให้ถามจริงๆเนี่ยเหมือนนายจะแนะนำไปข้างต้นแล้วนะแต่เผื่อมันเอามาเป็นการแบบว่าพูดเน้นอีกทีหนึ่งก็คือถ้าจะให้นายแนะนำคนที่เขาอยากมาสานฝันอะอยากมาเริ่มรีวิวแบบนายเนี่ยควรเริ่มจากอะไรดี
ใช่ ใช่ใช่ อ่า ใช่ อ่า จริงๆส่วนใหญ่คนที่อยากทำรีวิวรถก็คงชอบรถอยู่แล้วอันเนี้ยน่าจะเป็นต้นทุนเดิมเลย
เออจริง อืม
แต่อยากบอกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้ทำด้วยความชอบเป็นหลักก่อนคืออย่าไปหวังผลตอบแทนอะไรเยอะในช่วงแรก
อือฮึ อือฮึ
คืออย่าหวังว่าเอ้ยเขาจะนู่นนี่นั่นไหมหรือว่าทำไปเนี่ยจะมีคนดูไหมหรือว่าแบบเอ้ยจะมีคนมาสนใจเรามีคนติดต่อเราไหมอันเนี้ยคืออย่าเพิ่งทำในช่วงแรกคืออย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะ
อืม อือฮึ
ทำเพราะว่าเราอยากจะสื่อสารให้คนอ่านคนดูมากกว่าช่วงแรกจะดีกว่าคือทำด้วยความรักของเราอะ
อืม อือฮึ
แล้วงานมันจะออกมาตามที่เราตั้งใจจริงๆมากกว่า
อ่า
อย่าไปคาดหวังเยอะในช่วงแรกคือทำเพราะรักจริงๆมันจะออกมาจากคลิปเลยว่าเฮ้ยคนนี้ทำเพราะว่ามันชอบจริงๆ
อื
แล้วคนดูจะรู้สึกได้อันนี้ผมว่าสำคัญนะ
ม อ่า
อืม
ก็อาจจะเริ่มจากถ่ายคลิปสั้นก่อนหรืออะไรงี้ก่อนเนาะ
อ่า ใช่คือไม่ต้องเน้นอุปกรณ์เน้น
อืม
ทำสิ่งที่มีให้มันดีที่สุดให้มันตอบโจทย์ของเราได้มากที่สุด อันเนี้ยน่าจะดีที่สุด
ก็น้องๆเพื่อนๆที่อยากจะมารีวิวแบบนายนะครับก็ลองเอาคำแนะนำของนายเนี่ยมาดูกับตัวเราว่าเฮ้ย เราน่าถึงเวลาออกไปลองทำแล้วนะอะไรเงี้ยก็เริ่มจากสิ่งง่ายๆรอบตัวเราก่อนก็ได้จากรถที่บ้าน
ใช่
จากมือถือที่เรามีถ่ายลง TikTok อะไรแบบนี้ก็น่าจะเริ่มฝันของเราได้นะ
อ่า เริ่มจากเล็กๆก่อน TikTok คือทำไปจริงๆอ่ะตอนที่ผมทำแรกๆเนี่ย10คลิปแรกก็อาจยอดวิวก็ไม่ได้เยอะหรอก
อืม
คือทำไปเรื่อยอ่ะมันก็มีจังหวะหนึ่งที่ของเราอาจจะเฮ้ยโอเคดีขึ้นติดอะไรขึ้นมามันก็จะโอเคมาก คือลองทำไปเรื่อยอย่าท้อทำไปอ่ะทำเพราะรักทำไปเรื่อยคืออย่าคาดหวังอะไรตอนแรกแล้วมันจะมีกำลังใจทำไปเรื่อยๆใช่
อืม ก็ประมาณนี้ทุกคนก็เรามาที่คำถามสุดท้ายเลยแล้วกันต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนคือผมกับนายเนี่ย แทบไม่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะอะไรไหมทุกคนเพราะว่านายทำงานหนักมากก็เลยต้องมาถามหน่อยว่าทำงานหนักขนาดนี้เหนื่อยไหม
ก็หนักขนาดไหนคือต้องมาถ่ายบนรถอะเนอะ
คือนายออกทุกวันจริงๆนะทุกคนคือแทบไม่มีเวลาพักเลยนะ
ก็ข้อเสียหลักๆของการรีวิวรถอ่ะคือมันเสียเวลาอันนี้พูดตรงเลยว่ามันใช้เวลาเยอะ
อืม
คือเราจะผมอ่ะโดยช่องของเราเนี่ยทุกคันที่รีวิวคือต้องขับจริงๆแล้วก็ขับด้วยระยะทางไกลมาก
อืม
คืออย่างต่ำ200โลเท่านั้นนะไปต่างจังหวัดทุกครั้ง
อืม
มันก็เป็นข้อหลักๆคือเสียเวลาถ้าถามว่าเหนื่อยไหมจริงๆตอบมาตรงเลยนะแบบอันนี้คือไม่หลอกก็ได้อะ
เออ
ไม่เหนื่อยบอกตรงเลยไม่เหนื่อยเพราะว่าทุกครั้งที่ผมรีวิวออกไปอ่ะมันมีคนมาดู
อืม
แล้วคนมาดูบางคนเขาซื้อรถตามที่เรารีวิวไป
อืม
คือแค่คันเดียวผมทำมาปีกว่าเนี่ยมีคนซื้อคันเดียวผมก็หายเหนื่อยละ
อืม เออ
มีพี่เขาซื้อ GLC 43 ไปเป็นคูเป้สปอร์ตอย่างเงี้ยมันก็หายเหนื่อยแล้วจริงๆมีคนซื้อตามรถที่เรารีวิวอ่ะ
อืม
คือแบบไม่คิดว่าคนจะกล้าซื้อรถ6-7ล้านตามที่เราแค่รีวิวแค่นี้เองอะ
อืม
แค่นี้มันก็แบบหายเหนื่อยแล้ว
เป็นไงกันทุกคนก็เนี่ยเนาะเราตั้งใจทำผลตอบรับมันก็อย่างนั้นนะ
ใช่
มันก็เลยทำให้นายเขาไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะทุกคนแต่ต้องบอกเลยว่างานชุกนะช่วงนี้แต่ก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
แต่ก็ จ้างได้จ้างได้
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสัมภาษณ์นักรีวิวรถอย่างนายนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับทุกคนที่อยากลองทำหรืออยากลองสานฝันอยากเริ่มก็ลองดูคลิปนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมนายและอิงก็ขอตัวไปเขาใหญ่ก่อนเดี๋ยวไปลุยงานต่อโอเคบ๊ายบายสวัสดีครั
อืม สวัสดีครับ
บ อิงหลับแล้วทุกคนบ๊ายบาย